ฝึกสมาธิ เคล็ดลับสู่ชีวิตที่ดีขึ้น คำสอน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าสูง จังหวัดอุทัยธานี จิตตัง ทันตัง สุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้ว นำสุขมาให้ ในยุคที่ทุกสิ่งรอบตัว เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี ความก้าวหน้าทางสังคม หรือความเปลี่ยนแปลงในชีวิตประจำวัน ทำให้จิตของเรามักจะไหลไปตามกระแสต่างๆทางโลกอย่างรวดเร็ว การเจริญสมาธิจึงกลายเป็นเครื่องมือสำคัญ ที่จะช่วยนำพาจิตของเรากลับมาสู่ความสงบ หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่า แม้ว่าเราจะทำบุญมากเพียงใด แต่หากในวาระสุดท้ายของชีวิต จิตของเราเผลอไปนึกถึงสิ่งที่ไม่ดี หรือสิ่งที่เป็นอกุศล อาจนำพาให้เราต้องไปอยู่ในอบายภูมิได้ การฝึกสมาธิจึงเป็นการฝึกจิตให้อยู่กับความดี มีความมั่นคง ไม่หวั่นไหวไปกับสิ่งต่างๆ ที่เข้ามากระทบ สมาธินั้นไม่เพียงแต่ช่วยให้เรามีจิตใจที่สงบและมั่นคง แต่ยังเป็นการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งให้กับจิตใจ ทำให้เราสามารถต่อสู้กับกิเลส และความทุกข์ต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในคลิปนี้ หลวงพ่อได้อธิบาย ให้ทุกท่านได้เข้าใจถึงความสำคัญของการเจริญสมาธิ ทั้งในแง่ของการฝึกฝน การปฏิบัติ และผลลัพธ์ที่นำไปสู่การมีชีวิตที่ดีงาม มั่นคง และเต็มไปด้วยความสุขที่แท้จริง การเจริญสมาธินั้น ไม่เพียงแต่ช่วยให้จิตใจของเราสงบในชั่วขณะ แต่ยังเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยเปิดประตูสู่ความเข้าใจในธรรม และความจริงของชีวิต ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนมาเป็นเวลา 2,000 กว่าปีแล้ว ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ที่เริ่มต้นฝึกสมาธิ หรือเป็นผู้ที่มีประสบการณ์มานาน การเจริญสมาธิเปรียบเสมือนการเดินทางที่ไม่มีจุดสิ้นสุด ทุกครั้งที่เราฝึก เรากำลังเสริมสร้างความดีในจิตใจ และเตรียมพร้อมรับมือกับความท้าทายใหม่ๆในชีวิต คลิปนี้จะเป็นแนวทางที่ช่วยให้ทุกท่าน เห็นความสำคัญของการเจริญสมาธิ และนำพาจิตใจไปสู่ความสงบและความดีที่แท้จริง เรามารับฟังกันครับ คำสอนจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เรื่องการฝึกสมาธิ เคล็ดลับสู่ชีวิตที่ดีขึ้น คนถึงแม้ว่าจะทำบุญหนัก แต่ว่าเวลาตาย บังเอิญจิตไปนึกถึงอกุศลเข้า อย่างใดอย่างหนึ่ง อกุศลก็จะพาลงไปอบายภูมิก่อน ฉะนั้นจึงมีความจำเป็น จะต้องเจริญสมาธิ คำว่าสมาธินี่แปลว่าการตั้งใจ อย่างที่ท่านทั้งหลายทำบุญกันนี่ ก็จะบอกว่าอุ้ย หลวงพ่อมาทีไร ฉันก็ถวายสังฆทานทุกที การถวายสังฆทานแต่ละครั้ง มีสิทธิ์ไปเกิดบนสวรรค์ ชั้นที่เรียกว่านิมมานรดี หรือถ้าจะไม่ไปก็ได้ แต่ถึงอย่างนั้นก็ดี บรรดาญาติโยมพุทธบริษัท เราอาจจะเผลอได้ ตามบาลีที่ว่า เอกจรังจิตตัง จิตดวงเดียวเที่ยวไป จิตนั้นมารับอารมณ์เดียว เวลาที่เรารัก คนที่เรารัก สัตว์ที่เรารัก เขาจะทำเลวขนาดไหนก็ตาม เราก็ยังรัก ถึงเวลาโกรธขึ้นมา ทำดีขนาดไหน มันก็เกลียดใช่ไหม ไม่นึกถึงความดีของเขา ก็รวมความว่า จิตมันรับอารมณ์เฉพาะ ฉะนั้นถ้าหากว่าจิตออกจากร่าง ถ้าบังเอิญไปพบอกุศลเข้า ก็ไปอบายภูมิได้ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้ฝึกจิต ให้มีอารมณ์ทรงตัว อันดับแรกก็กำหนดรู้ จับลมหายใจเข้าออก หายใจเข้านึกว่าพุทธ หายใจออกนึกว่าโธ แต่ว่าคำภาวนานี่ไม่จำกัดนะ จะนึกพุทโธก็ได้ นะมะพัทธะก็ได้ หรืออะไรก็ได้ นึกถึงพระพุทธเจ้า แล้วก็ภาวนาเป็นเครื่องโยงใจ ให้จิตมีงาน จิตมีงานในด้านบุญและบาป ขณะใดที่จิตรู้ลมหายใจเข้าออก จิตไม่คิดถึงเรื่องอื่น เวลานั้นจิตเป็นสมาธิ จิตว่างจากกิเลสขณะใด จิตรู้คำภาวนาอยู่ อารมณ์อื่นไม่เข้ามาแทรก เวลานั้นจิตว่างจากกิเลส มีความดี ฉะนั้นขอบรรดาญาติโยม พุทธบริษัททั้งหลาย ให้ถือว่าการเจริญสมาธิมีความจำเป็น ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า จงอย่านึกถึงความชั่วที่ผ่านมาแล้ว อะไรก็ตามที่มันเป็นบาปอย่าไปนึกถึงมัน คิดอย่างเดียวด้านของความดี เมื่อทุกท่านได้ฟังคำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำจบแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับ ท่านได้ทราบความสำคัญ และประโยชน์ของการเจริญสมาธิแล้ว เราจะเห็นได้ชัดว่า สมาธิไม่ใช่เพียงแค่การฝึกจิต เพื่อความสงบชั่วขณะ แต่เป็นกระบวนการที่ลึกซึ้ง และมีพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิต การฝึกสมาธิ ช่วยให้จิตใจมีความมั่นคง และสามารถเผชิญกับความท้าทายต่างๆในชีวิต ได้อย่างสงบและมีสติ หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้ชี้ให้เห็นว่า การเจริญสมาธิเป็นสิ่งจำเป็น ที่ช่วยป้องกันไม่ให้จิตของเรา ถูกครอบงำด้วยอกุศล และเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับชีวิตที่ดีในปัจจุบันและในภพหน้าด้วย ดังนั้น ไม่ว่าชีวิตของท่านจะอยู่ในช่วงใดจะอยู่ในวัยใด การเจริญสมาธิเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการพัฒนาตนเอง และนำพาชีวิตไปสู่ความสุข และความสงบที่แท้จริง การมีจิตใจที่มั่นคง ไม่หวั่นไหวไปตามสิ่งที่มากระทบ จะทำให้ทุกท่าน สามารถดำเนินชีวิตอย่างมีสติ มีปัญญา และพร้อมเผชิญกับทุกสถานการณ์ในชีวิต ด้วยความสงบ มั่นคง และมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้รับฟังคลิปจากทางช่องสารธรรม อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องสารธรรมด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปธรรมะดีๆ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับ สาธุ